หลังจากโพสต์กันไปมานะคะ ระหว่างแม่เกดกับเจนนี่ทุกคนแม่เกดได้ออกมาไลฟ์แล้วนะคะ เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนที่แม่เกดไลฟ์ค่ะ
เดี๋ยวอยากให้คนอื่นมาด่าตัวเองอ่ะไม่มีใครหรอกค่ะ ไม่มีใครที่อยากให้ทุกคนมาด่าตัวเองหรอก แม้แต่คนในไลน์นี้ทั้งหมดไม่มีใครหรอกที่ที่อยากให้เขามาด่าตัวเองอะค่ะไม่มี
แบบนั้น
ทุกวันนี้โดนโพสต์โดนว่าโดนทุกอย่างมาสามปีสามปีที่โดนโพสต์โดนว่ามาตลอด
โอ้น้องน้องหนึ่ง เตอร์ แล้วก็เด็กรุ่น โอ้หลายก็ต้อง ตอนนี้เนาะโอ้คุณจะคิด เขียนว่าไม่เขียนใหม่กันไหมอ่ะ โอ้โห โอ้ น้อง ไปด้วย โอ้
แม่เกดแกเอาความจริงมาพูดค่ะ
ขา น้องไม่ใช่เออ
พอโดนอยู่ก้อยเดียวตลอด
น้อง นะ
อดทนและก็ทบทวนมาประมาณสามปี อดทนมาตลอดค่ะ
น้องไหนรู้หรือว่าเออ
แต่ในเมื่อวันนี้ลูกเปิดแล้วก็
วันเดอร์เหรอวันเดอร์
ก็เปิดค่ะ ในเมื่อลูกเปิดก็เปิด
ที่ไหนที่ตาเรียนต่อไปที่จะ
เรื่องรถมินิก็เหมือนกัน
แต่ว่าหนว
เรื่องรถมินิก็เหมือนกันนะคะทำให้ทุกคนพูดว่า แม่เกดเอาไป
เอาเราเรื่อง
จำนำแม่เกดเอาไป ควักเพื่อน
นะครับ
เพราะมันเป็นรถแม่เกดค่ะครั้งแรกเป็นรถแม่เกดค่ะ
โอ้ยเด้อ ป้าอย่างนี้
แม่เกดเป็นคนซื้อให้ลิลลี่ค่ะ
กลับมาเลยนะ
นะคะ
โอ้ยตา
แม่เกดเป็นคนซื้อให้ลูก แม่เกดเป็นคนดาวให้ลิลลี่ค่ะ
ก็ต้องหมดขึ้นขนาดนี้
แม่พ่อนค่ะ
แล้วก็
ลิลลี่พ่อนสลับกับแม่ค่ะ แม่อยากซื้อของขวัญให้ลูก
มาด้านนู้น
แม่ไปดาวมาค่ะ
โอ้โห
แกเราออกมาชี้แจงนี่มันก็ผิดแล้วนี่เนาะ มันผิดนี่แกไม่ออกมาชี้แจงนี่มีแต่คนทำเรื่องรถเรื่องนั่นเรื่องนี้ทุกอย่างไม่ได้เป็นเหมือนที่ทุกคนเห็นทุกคนพูดนี่
ขอให้น้อย
คนคนมาเล่นว่าไม่เกตเป็นหนี้ไม่เกตเป็นหนี้ไม่เกตเป็นหนี้
ขอให้น้อย
ทุกคนไม่ได้มาอยู่จุดนี้ ส่วนเป็นหนี้ก็เป็นหนี้ค่ะ ไอ้ส่วนที่ว่าทำก็คือทำ
ไปต้องดูเดือด เดือดที่
ไม่รู้สึกปวดแล้วมันปวดอะไรก็คือมันมันพิษหมดนี่เนาะ ปวดแล้วมันพิษหมดนี่ มันพิษทุกอย่างนี่ แต่ก็อยากจะพูดอยู่ดีอะ
เดี๋ยวก็ว่าทำเรื่องเลย
ไม่รู้หรอกว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ลำบุญและงานลำบุญ
แต่ก็ไม่ได้พูดได้ไหม
จา ผู้นำศึกลำบุญ
ก็ได้พูดได้ไหม
เออ ได้เขียนว่าจะ
บางคนมาว่าไม่คิดด้มลูกอายเอินเดือน เป็นแสน หมดอยู่ไม่ได้ ไม่ครับแม่เกดไม่ได้ได้เหมือนที่ทุกคนพูด
อันนี้พี่ไหม ก็เลยกดที่ลำบุญแล้ว โอคาโคตา
บางคนมาเม้นว่าโอ้ลูกอายเอินเดือนเดือนละแสนเดือนละแสนบอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้นะคะ
ที่ลำสุก
แต่ไม่คิดปกป้องเผื่อที่ว่าเออใครตามก็บอกว่าได้เดือนละแสน ไม่ได้นะ
โต ก็จะมาปั๊มในที่ลำบุญ แต่เขาพูดที่มันที่ไหน
ยิ่งพูดยิ่งเสียนี่น้องเข้าใจไหมยิ่งพูดยิ่งเสียรู้นี่ รู้ว่าพูดไปก็เสียนี่ แต่คนกำลังเข้าใจว่าไม่คิดนั่นคือปนันปนันเป๊ะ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  ที่จริงไม่ได้ ไอ้ไรนี่ บางคนว่าเอารถไปนู่ไปตั้งไปนี่รถไม่เกตทางเพนนี่ค่ะพลำเองเสยเองนี่ค่ะ รถกี่คันคือไม่เกตเสยเองนะแล้วก็พลำซื้อเองนะคะ ปลำเสือเองค่ะ
เอาตังค์จากไหนซื้อล่ะคะ
ทางจากไหนเสือ ผู้แม่เกตก็เปิดร้านผ้าแม่เกตก็ทำงานของแม่เกต แม่เกตก็มุ่นมุ่นของแม่เกตนี่แหละค่ะ มุ่นมุ่นของตัวเองเนี่ยค่ะ ไม่ได้ประจดใครค่ะมันเป็นความจริงที่ต้องพูดค่ะ ไม่ได้ประจดใครเลย มันเป็นความจริงที่ต้องพูด
ร้านผ้าใครลงทุนคะ
ร้านผ้าเป็นคนลงทุนเองค่ะ
เอาตังค์จากไหนมาลงทุนแล้วเอาตังค์
ยืมก็มาค่ะ ยืมก็มาลงทุนค่ะร้านผ้า ร้านผ้ายืมก็มาลงทุนเองค่ะ เผื่ออยากมีร้านผ้าเป็นของตัวเอง ยืมก็มาทั้งหมดเลยค่ะซื้อรถก็ยืมก็มาค่ะ ไม่เก็ตซื้อรถเบนซ์ไม่เก็ตซื้อรถ ชีวิตไม่เก็ตซื้อรถ ยืมก็มาเปลี่ยนแล้วค่ะ ไม่อยากพูดอะ ไม่อยากพูดเลย พูดไปก็แค่นั้นนะ ไม่เลยอ่ะ